วันนี้จะมาแบ่งแปะก๊วยไว้เป็นถุงเล็กๆนะครับ นี่ครับแบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะได้แช่ฟรีซเอาไว้นะครับ แต่ทีนี้มีปัญหาว่า หนังยางไม่มีหนังยางหมด ก็เลยใช้วิชา โบราณนะครับ มาทำการ ซีล แปะก๊วยของเรา โดยใช้เทียนไข แล้วก็ ลนไฟเลยครับวิชา ตอนสมัยเด็กๆนะครับทำขนมก็ทำแบบนี้แหละ แล้วก็ซีลปากถุงแบบนี้ นี่ครับ ก็จะได้เป็นถุงเล็กๆนะไม่มีหนังยางก็เลยต้องเอาตัวรอดด้วยวิธีนี้ถุง เลยจะไปแช่ฟรีซไว้ แก้ปัญหาหนังยางไม่มีโดยใช้เทียนไขนี่แหละครับ สวัสดีครับ